สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พบกับ Top News Variety พร้อมกับประเด็นข่าวสำคัญสำหรับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะมีหลายประเด็นที่ต้องติดตามเช่นเคยค่ะทั้งเรื่องของการเมืองแล้วก็ตรวจสอบเหตุที่อาคารถล่มที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นประเด็นข่าวทั้งหมดที่เราจะนำเสนอในวันนี้กันก่อนเลยนะครับว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจน่าติดตามแบบเจาะลึกที่เป็น Top News ของเรากันบ้างครับ ที่01นะครับ6กลุ่มที่เสนอทางออกให้กับประเทศไทยในวันนี้ออกมาครบถ้วนสมบูรณ์ครับ
ที02คุยกับผู้อยู่เบื้องหลังเพลงประกอบละครดังอย่าลืมฉัน
เขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เพลงละครเลยทีเดียว ส่วนที่03ครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดอีกแล้วครับไทยจีนจีนไทยวุ่นกันไปหมดเลยฮะ
ที04ตรวจสอบเหตุอาคารถล่มที่จังหวัดสุรินทร์
ที่05ครับศึกกระทิงดุมันยิ่งกว่าหนังซะอีกครับนี่คือบอลสเปนนะครับ
และที06ติดตามการช่วยเหลือชาวเหมืองถ่านหินที่ตุรกี
ที่07ครับปล่อยคอนโดให้เช่าระวังโดนภาษีย้อนหลังนะครับ นี่คือ7ประเด็นหลักๆนะครับที่จะให้คุณผู้ชมได้ร่วมกับทางรายการโหวตกันเข้ามานะครับว่าประเด็นไหนที่คุณผู้ชมชื่นชอบมากที่สุดประจำวันนี้นะครับแล้วเราจะได้นำเสนอข่าวที่คุณผู้ชมชอบไปติดตามกันต่อไปในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยนะครับ
ค่ะและสำหรับประเด็นในวันนี้นะคะคงจะต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เชียงรายหลังจากที่เกิดเหตุมาเกินกว่า1สัปดาห์แล้วนะคะวันนี้ก็ยังมี after shock เกิดขึ้นและถ้ารวมแล้วมี after shock เกิดขึ้นเกินกว่า700ครั้งแล้วตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวค่ะ
ใช่แล้วครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเกิด after shock นะครับขนาด 2-4 ริกเตอร์ด้วยกันนะครับ ไปดูที่รอยแยกที่เข้าสำรวจล่าสุดกันก่อนนะครับแผ่นดินที่แยกออกมาอยู่บริเวณบ้านห้วยสั้นยาวหมู่ที่ 13 ตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวครับเกิดรอยแยกใหม่ขึ้นมานะครับบริเวณกลางหมู่บ้านและรอยแยกขยายบนท้องถนนทางเข้าหมู่บ้านด้วยนะครับซึ่งห่างจากจุดทางหลวงหมายเลข118หลักกิโลเมตรที่152ประมาณ300เมตรนะครับชาวบ้านบอกว่ารอยแยกดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดมาตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วครับแต่ว่าหลังจากมี after shock ต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยรอยแยกมันกว้างขึ้นแล้วก็ลึกลงไปอีกด้วยนะครับทางนี้ก็เร่งให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการครับว่าจะสามารถปิดรอยแยกเหล่านี้ได้หรือไม่เนื่องจากว่าเกรงจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านที่สัญจรไปมาบนท้องถนนดังกล่าวนั่นเองครับ ส่วน After Shock ล่าสุดนะครับหลังเที่ยงคืนจนถึงเวลา 8 โมงเช้าของวันนี้เกิดขึ้นไป 5 ครั้งใหญ่ๆด้วยกันนะครับขนาดตั้งแต่ 2.4 ถึง 3.8 ริกเตอร์ศูนย์กลางก็อยู่ที่อำเภอแม่ลาวอำเภอพานแล้วก็อำเภอแม่สวยนั่นเองครับ ขณะที่การสำรวจความเสียหายจากแผ่นดินไหวนะครับทางเจ้าหน้าที่ยังคงเข้าไปตรวจสอบอาคารบ้านเรือนเพิ่มเติมมีการสำรวจทั้งหมู่บ้านไปทีละหลังทีละหลังเลยนะครับซึ่งหากโครงสร้างไม่ได้รับผลกระทบก็จะอนุญาตให้มีการซ่อมแซมเฉพาะส่วนที่เสียหายได้โดยจะมีเอกสารจากทางราชการรับรองติดหน้าบ้านเอาไว้เลยครับว่าบ้านนี้โครงสร้างไม่ได้รับผลกระทบสามารถซ่อมแซมได้เพื่อให้หน่วยงานที่จะเข้าไปช่วยเหลือต่อไปดำเนินการได้ต่อครับส่วนบ้านที่เสียหายทั้งหลังจะมีการพ่นด้วยสีแดงนะครับเป็นวงกลมหน้าบ้านเพื่อเตือนว่าห้ามเข้าไปใช้อาคารโดยเด็ดขาดและจะไม่ทำการซ่อมแซมจะต้องทำการทุบหรือถอนให้เสร็จเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยนะครับทางนี้ชาวบ้านก็บอกว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่แต่สิ่งที่เป็นกังวลและยังขาดอยู่ขณะนี้คือเรื่องของปัจจัยหรือว่าเงินนั่นแหละครับที่จะเข้ามาดำเนินการในการซ่อมแซมหรือว่าสร้างบ้านใหม่นั่นเองครับ
สำหรับการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนั้นรัฐบาลระบุว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะคะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาด้วยค่ะ
ครับ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องไปตรวจสอบนะคะก็คือเหตุอาคาร Global House ที่เป็นอาคารขายวัสดุก่อสร้างที่สุรินทร์พังถล่มลงมาและนี่เป็นอีกครั้งนะคะที่เหตุการณ์อาคารถล่มแลกมาด้วยความสูญเสียของผู้ที่มาใช้บริการและพนักงานของบริษัทค่ะ คุณผู้ชมคะซึ่งจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปตรวจสอบสาเหตุที่อาคารถล่มนะคะสาเหตุของอาคารถล่มนั้นยังเป็นที่สงสัยกันอยู่หลังจากที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาคารนี้ถล่มลงมาเพราะว่าเกิดจากฟ้าผ่าหรือไม่หรือว่าเกิดจากที่โครงสร้างไม่แข็งแรงนะคะเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเข้าไปประมวลผลในพื้นที่รวมถึงตอนนี้กำลังกั้นพื้นที่และไม่ให้ผู้ใดเข้าไปในบริเวณดังกล่าวค่ะเราจะไปติดตามจากรายงานสดของคุณสุบงกฎสุขแก้วตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ คุณสุบงกฎคะ
ค่ะคุณบวินมัยคะจนถึงขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่จาก5หน่วยงานก็ยังคงลงพื้นที่ค่ะในการตรวจสอบผนังของกันศาสตร์ด้านบนนะคะที่หล่นลงมาทับคนที่อยู่ด้านล่างจนทำให้มีผู้เสียชีวิต6รายค่ะและจนถึงขณะนี้นะคะภาพสดๆตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้าให้เห็นภาพด้านบนนะคะก็จะเห็นว่าคุณอลงกรณ์เหมือนดาวค่ะกำลังขึ้นกระเช้าไปนะคะไปสำรวจด้านบนค่ะว่าตกลงแล้วมีความผิดปกติหรือไม่ที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าที่บริเวณ Global Global House แห่งนี้นะคะมีการใช้หรือว่ามีการเตรียมสายล่อฟ้าไว้หรือไม่ซึ่งขณะนี้คุณอลงกรณ์กำลังสำรวจค่ะแล้วก็จะมีความคืบหน้าไปในช่วงของข่าว Hot News คืนนี้นะคะขณะที่ถ้าเราไปดูการตรวจสอบก่อนหน้านี้นะคะคณะกรรมการตรวจสอบโครงสร้างและสาเหตุการพังของผนังกันศาสตร์ศูนย์จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง Global House จังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเบื้องต้นกองพิสูจน์หลักฐานนะคะก็ได้เก็บข้อมูลพยานและปัจจัยที่เกี่ยวข้องด้านตำรวจค่ะก็เร่งทยอยสอบพยานขณะที่วิศวกรโยธาธิการจังหวัดสุรินทร์ซึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยเบื้องต้นก็ให้ความเห็นว่าอาจจะเกิดจากแรงดันด้านข้างแต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นเกิดจากภัยธรรมชาติหรือโครงสร้างอาคารที่ไม่ได้มาตรฐานซึ่งดิฉันได้คุยกับวิศวกรท่านนี้ค่ะ
สอบนะครับว่าอาคารที่พังทลายพังลงมาเนี่ยฮะ เกิดจากการที่มีแรงดันด้านข้างนะครับแรงดันด้านข้างซึ่งอาจจะเกิดจาก ลมกันโชกเมื่อวานหรือว่าอาจจะเกิดจากฟ้าผ่านะครับเพราะว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็คือให้ข้อมูลทั้งสองเรื่องเนี่ยนะครับก็คือทั้งเรื่องฟ้าผ่าแล้วก็เรื่องลมกันโชกแรงนะครับแล้วก็ พอเกิดการแรงดันด้านข้างเนี่ย ดันมา ก็จะทำให้ตัวแผ่น กำแพงที่ก่อขึ้นไปเพื่อเป็นแผ่นกันสาดเนี่ยนะครับร่วงลงมาแล้วก็ ตกลงมาโดนตัวโครงหลังคาตรงทางเข้าตรงห้างโกลบอลเฮาส์เนี่ยฮะทำให้โครงหลังคาตัวนี้ยุบลงมา เสร็จเนี่ยก็ทำให้ตัวของทั้งเศษอิฐเศษปูนเนี่ยพร้อมกับตัวโครงหลังคาซึ่งเป็นโครงเหล็กขนาดใหญ่เนี่ยอัดทำให้ผู้ที่นั่งอยู่บริเวณนี้หรืออยู่บริเวณนี้เสียชีวิตเลยครับผม
เสียชีวิต อีกหนึ่งสิ่งก็ต้องเดินมาดูบริเวณนี้ค่ะพี่อันนี้คือเหล็กหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเหล็กขนาดนี้จะสามารถรับน้ำหนักของตัว ชิ้นส่วนหรือผนังที่พังลงมาได้หรือไม่อันนี้เราสามารถพูดในเบื้องต้นได้ไหมคะ
เบื้องต้นนี่ต้องดูในส่วนของคือเราจะตอบในประเด็นพวกนี้ได้มันจะต้องไปดูในส่วนของ รายการคำนวณการออกแบบของตัวของในเรื่องของการยื่นขออนุญาตนะครับว่ามันเป็นไปตามหลัก การทางด้านวิศวกรของมาตรฐานที่เรามีอยู่ไหมนะครับซึ่งหลังจากที่เราตรวจสอบในส่วนของการออกแบบแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูในเรื่องของรายละเอียดของการควบคุมงานด้วยว่า ผู้ควบคุมงานเนี่ยดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานของการควบคุมงานหรือเปล่านะครับซึ่งในขั้นตอนตอนนี้เรายังตอบไม่ได้หรอกครับว่าเหล็กตัวนี้มันรับได้ไม่ได้จะต้องดูสองส่วนที่ผมกล่าวมาเนี่ยเป็นเบื้องต้นก่อนถึงจะให้รายละเอียดตรงนี้ได้
และในระหว่างที่รอการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะก็มีการตั้งสมมติฐานอีกหลายเรื่องด้วยกันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่ดิฉันกำลังจับอยู่นี่แหละค่ะนี่คืออิฐมวลเบานะคะที่ใช้ก่อสร้างตัวอาคาร Global House จังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งก็มีลักษณะความสูงด้วยกันกว่า3 เมตรนะคะหลายคนก็ตั้งคำถามค่ะว่าอิฐมวลเบานี้สามารถใช้ได้หรือไม่ในขณะที่ไม่มีช่องในการระบาย ระบายลมนะคะก็อาจจะเป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการพังทลายและก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป6ราย3ใน6รายค่ะเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพ่อแม่ลูกและยังมีลูกเล็กๆอยู่ในท้องวัย3ขวบกว่าวัย3เดือนกว่าๆนะคะซึ่งทั้งครอบครัวตอนนี้ก็ญาติก็กำลังทำบุญให้กับพวกเขาอยู่นะคะติดตามความคืบหน้าและการความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะกับคุณอลงกรณ์เหมือนดาวค่ะ
นี่เป็นภาพสุดท้ายของครอบครัวเพชรนอก พ่อแม่ที่ตั้งครรภ์และลูกวัย8 ขวบเศษ ขณะนั่งรอให้ฝนหยุดเพื่อจะไปขับรถจักรยานยนต์กลับบ้าน โดยไม่คาดคิดมาก่อนว่า หลังคาทางเข้าออกห้างโกลบอลเฮาส์จะพังลงมา พ่อคือนายจรัญเพชรนอกวัย32 ปี แม่ที่ตั้งครรภ์คือนางสุธาทิพย์เพชรนอกวัย33 ปี ทั้งสองทำงานโรงงานเย็บผ้า ในอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ส่วนลูกคือเด็กหญิงมัทุรสเพชรนอกหรือน้องส้มโอวัย8 ขวบเศษ กำลังจะขึ้นชั้นป.3 ที่โรงเรียนบ้านโพกอง แม่ของนางสุธาทิพย์ได้นำร่างทั้งสามมาทำพิธีที่บ้านญาติแทนการไปจัดที่บ้านของผู้เสียชีวิต ที่วันนี้กลายเป็นบ้านร้างไปแล้ว
ก็รู้สึกว่า เสียใจมาก
ครอบครัวหลานและลูกไม่เหลือใครอีกเลยครับ
จะเหลือสอง หมดแล้ว ไม่รู้จะพูดยังไง รู้แต่เสียใจอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ขณะที่พ่อของนายจรัญเพชรนอกซึ่งเป็นช่างต่อเติมบ้านให้ลูก ก็รู้สึกสะเทือนใจ ที่ลูกชายและครอบครัวเพิ่งขอไปเดินซื้ออุปกรณ์ก่อสร้าง เพื่อนำมาให้เขาก่อสร้างขยายบ้าน แต่กลับต้องมาเสียชีวิตพร้อมกันทั้งหมด
ผมก็เลยบอกลูก